ห้าโล
โครงการวันแห่งความรักขึ้นนะครับในช่วง
จะปีนกันแน่เพราะว่าเราเห็นว่าโอ้มีกันเยอะ
ไม่ดัง
เหรอ
เรามี สัญลักษณ์ของความรักอยู่แล้วคือสะพานข้ามแม่น้ำแคว นะครับก็เอามาบวกให้รวดเร็วนะครับก็ ไปติดต่อไว้ก่อน ท่านเพิ่งตัดสินใจนะครับท่านที่เพิ่งตัดสินใจก็สามารถที่จะถึง15 นาทีในการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีไทยของเราด้วย ลองมานะครับทางอำเภอก็จดให้ได้อันนี้ไม่มีอำเภอก็จดทะเบียนสมรสแบบที่ระลึกให้ด้วยเหมือนกันนี่ครับเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีครับผมขอเชิญชวนครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอ เรื่องของความปลอดภัยค่ะต้องเรียนผ่านท่านรองการกองพลทหารราบที่ 9 ค่ะตรงนี้
ติดภารกิจนะครับจึงได้มอบให้ผมนะครับสว่างเนตรนะครับรองเสนาธิการกองพลทหารราบที่ 9 นะครับเป็นผู้แทนสำหรับในเรื่องของมาตรการการดูแลความปลอดภัยพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับอย่างเต็มกำลังนะครับอย่างเต็มกำลังซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับที่เรานั่งอยู่นี้นะครับสัญลักษณ์ของสะพานข้าม